อันนี้คืออะไร นี่มีเหรอ อ๋อ กินได้ไหม ไป นี่ นี่ มีน้ำตกด้วยนี่นกแก้วใช่ไหม
เนี้ย
เออ
นี่มีน้ำตกไหมพี่ขุน
นี่น้ำตกครับผมมีปลาด้วยพี่คุณ
พอนิ้วฟัน
น่าจะให้อาหารปลาได้ด้วยนะเนี่ย ระวังหรือนะน้อง อุ้ย อุ้ยมีควันด้วย มีควันอะไรคุณ ฮะ นี่วันนี้น้องเค้กกับพี่คุณนี่ ไหน นกแก้ว นกแก้วตัวใหญ่เลยไหม
แกะอยู่นู่น แกะอยู่ในนู่น
อ๋อ นี่ครับ นี่ทางข้าวแกะ
แกะจะขึ้นยาว
ทางข้าวแกะนะ
แกะจะขึ้นสั้น
เข็มเดียว
ฝนตกอยู่อะ
นก
ครับ อันนี้ครับ ตอนนี้เราได้อาหารแล้วนี่ 5 อย่าง
ไดโนเสาร์
มีไดโนเสาร์ด้วย
พอนิ้วเราเจอ
ครับ
เจอแล้วพอนิ้วเรา
ครับ ไปเลย
เจอแกะแล้ว
ไปเลย ไปคุ้นนำเลย นี่ครับ ตรงนี้มีแกะด้วย นี่กระต่าย
รำคาญไหมลูก
นี่บานกระต่ายแท้ต้นครับ
รำคาญแมสไหม
โอ้โห ดูแกะ แลกแกะออกมาดูดิ เห็นยัง น้องเห็นยัง คุณเห็นยัง
ไปให้อาหาร
นี่กระต่ายครับ นี่
เอาให้กระต่ายก่อนไหมลูก
ให้กระต่ายไหม
เราไม่ต้องกลัวมันนะ
คุณบอกพี่คุณเองสิ
เราไม่ต้องกลัว
นี่เข็มมาให้ตรงนู้น
เอาเลย
ไป
ให้กระต่าย นี่ครับ นี่เป็นบานกระต่ายครับ นี่เต็มเลยนี่ เอาให้เร็ว น้อง น้องเกมขี้คาดอีกแล้ว
น้องเข็มนี่กระต่ายนี่
กินซ้ำแบบนี้
นี่พอดีเลยครับ มาถึงฝนตกฝนหยุดพอดีเลย นี่ นี่ครับ เรากำลังเข้าต้นแพะครับ นี่แพะเต็มเลย นี่โอ้ เต็มเลยครับ นี่ นี่นะ เอาให้เร็ว
เอาพี่ขุนให้มันไกลๆอย่างเงี้ย
<laughs> กลายเป็นแม่ต้องให้อีกแล้วเห็นไหม ไป พี่คุณอยากอาหารกวางมีใช่เลยครับที่นี่มีกวางด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแลกกันนะว่าพี่คุณนี่ให้ไหมนี่มาเจอกวางแล้วเอานี่กวาง
น้ำโอ้ยมันจะหล่นน้ำ
เอากวางให้สิ ให้เลยเนี่ยมีกวางอะไรอยากให้เอาเลย เอาแมวให้แมวให้ ไม่น่าเชื่อเลยอยาก <laughs> กวางมีใช่เลยครับ อ้าว
เป็นไรไม่เป็นไร สีว่าให้ได้แหละ ให้เลย
มันเป็นตัวผู้
สรุปว่าให้ฟองตัวเดียว ปล่อยมันเลยลูกถ้ามันจะกิน
เดี๋ยวมันกินเองแล้ว
ปล่อยเลย
ชอบกิน
นี่แหละยัง ไป นี่มีรถฟักทองด้วย
ไม่มีมา
ไหนมาไปแล่มา เดินไปเลย
ก็น่าจะมีอีฟ้าที่ฟ้า
นี่อะไรนี่แกะนี่แกะกับฮิปโปนี่ เห็นยัง
เอ้ย
ฮิปโปยกมืออันนี้เป็ด โอ้ยอันนี้เป็ดครับ นี่ตัวอะไรเนี่ย
สไปเดอร์แมน
ฮะ
สไปเดอร์
ใช่อะสไปเดอร์แมนนะ เดดพูลไม่ใช่เหรอ
ทำให้เราเจอ
นี่เรามาเจอมาแล้วพี่คุณ เอาไงดี นี่แกะอีกตัวนึงครับ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย เต่าลองหนพี่คุณ
ไงเต่านี่ไง ไงเต่า
อ้าวเต่ามาแอบอยู่นี่พี่คุณ อ้าวเลยเดี๋ยวเราไปหาเต่าไม่เจอนี่เราเจอแล้วนี่
เต่าเห็นดูเต่าดิลูก เฮ้ยพี่ผมกับเจ้าหลายตัวเลย
โอ้ยพอตกหลองครับ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยนั่ง นกแก้วมากินอะไรบอกดินกแก้วกินอะไร นกแก้วหนึ่งกินอะไร
ไอ้แค่
อุ้ยนี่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  นี่ นี่ตัวเบอเริ่มเลยนี่ นกแก้ว นกแก้วกินอะไรนกแก้ว นกแก้วจ๋า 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 นกแก้วกินอะไรอ่ะ นู่เปล่านู่เปล่ามาแล้วนี่ เฮ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรพี่คุณ
หนูพี่หน หนูน้องเอ๋
ใช่ไหมอ่ะ
ตรงนี้ไม่มีนกแก้วนะ
ฮามิว
ครับ
เราตื่นแล้วอ่ะ
เออเต่าตื่นแล้วมันมองหน้าคุณแล้วเอา คุณโยนแครอทให้เต่าดิ คุณโยนแครอทให้เต่า ให้หนูยองโยนดิ มันกินไหม เอา แล้ว <laughs> หนุ่ยไปโยนอย่างนั้นโอ้ตรงนู้นมีสวนด้วยเดี๋ยวไปเดินสวนกันว่า นี่ครับจุดให้ อาหารปลาอเมซอนครับ ไหนวะนั่นไงไก่ ทางไก่หลักเดียวนะครับที่เราไม่ได้ข้าวนะนี่ตรงนี้มีห้านด้วย อ้าวมาหาอาหารปลา โอ้ นี่เอาไปเลยอู้ เอาไปเลย
เอาไหม
นี่ครับ
ว้าส่งมาให้อะค่ะ
โอ้ เบนดูปลาตัวนั้นดิดูปลามันดิ
แล้วขนความกำลังรอขอโทษแบบว่า
โอ้
เลยเคยยัง
นี่ถ้าลงไปพอทุกกินแหน่เลยปากเห็นไหมครับทุกคนเลยเดี๋ยวปากมันล้มเลยอะ ไปน้องเคฟไป อันนี้ครับนี่เป็นส่วนครับ อุ้ยนั่นไงคุณสไปเดอร์แมนอยู่นั่นไงสไปเดอร์แมนขี้ควายอยู่ไง นั่นน่ะ นี่ตอนนี้พี่คุณน้องเข้มมาเล่นกันตรงนี้ครับ นี่แหละบรรยากาศข้างนอก อ้าวคุณไปไหนแล้ววะ อ้าว ทำอะไรกันนะ ฮะ อันนี้คืออะไร นี่มีเหรอ อ๋อกินได้ไหม กินได้ไหม กินไหม ไม่กินเหรอ อะไรอ่ะ <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหเป็นคนปีนเค้กเลยเว้ย นูสโนไวท์นูกับคนแขะนู ให้ ขอเปลี่ยนอันนึงแล้วก็ซื้อใหม่เขาขาย3 กรัม 100ไง โอ้มาเบอเริ่มเลย เออ เดี๋ยวไปไงเนี่ยเดี๋ยวเดินไป ไป ไปเลยเดินไปเลย เนี่ยพอซื้อมาให้ไล่กำเลยเนี่ย นี่ครับ คุณไปแล้วสไปเดอร์แมนขี้ควายก่อนว่าไป มาเข้ามาดิ ฮะ นี่สไปเดอร์แมนขี้ควายครับ อ้าวครับ หลังจากไปเดินในฟาร์มแกะมาครับตอนนี้ เกินเหลือนิดนึงครับฝนตกครับนู่นแหละ เห็นไหม ฝนตกครับ เลยต้องหยุดเดินครับนี่พี่คุณเลยมาได้ตุ๊กตาใช่ไหม ในตุ๊กตาเป็นไงหนุ่ย นี่พี่คุณมาได้ตุ๊กตาแกะครับตัวละ59 บาทนี่ อ๋อนี่มาซื้อตรงนี้ครับนี่ตุ๊กตาค่ายตรงนี้นะ เดี๋ยวรอหนัง เนี่ยเรามานั่งรอไอ้ฝนหยุดก่อนนั่นแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปฟาร์มแกะครับเห็นไหมครับน่ะฝนมันตกครับ
แต่กวางไม่กิน
กวางกินไหม
ไม่กิน กิน
มันกินของคุณอิ่มแล้วไหมเราใช่ไหม แล้วเข้มกินไหม
แล้วไม่กินต้องอันล่ะ
เราใส่มันไม่กินนะ พอไปไม่กินคุณเลยให้แกะเลยใช่ไหม
ทุกคนชอบตัวหน่อย
อ๋อชอบตัวน้อยนั่นแหละ
แกตัวหน่อยตัวใหญ่ดูก็ไม่เอาตัวใหญ่มันเสียงดัง
เราคุณให้กินไหมล่ะแก
มันมีลำโพง
มีลำโพงด้วยเห็นไหม
มีลำโพง
เนี่ยน้องเข้มมาเพื่อ นี่ได้ตุ๊กตาคนละตัวครับเดี๋ยวก่อนไปแกะบนรถเดี๋ยวรอให้ฝนหยุดก่อน
นู่นอ่ะเอา
ตอนแรกพี่คุณเขาอยากได้ตัวใหญ่ใช่ไหมแต่ตัวใหญ่ มันหนังบนรถไม่ได้ไง เอาครับถ้างั้นคลิปมาเที่ยวฟาร์มแกะที่นครนายกจบแค่นี้นะ พี่คุณสวัสดีครับ พี่คุณสวัสดีครับเร็ว น้อง <laughs> เข้มสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่คุณสวัสดีครับ อ้าวแกะล้นครับ อย่าลืมกดติดตาม ให้ช่องคุณเข้มด้วยนะครับจะได้มีคลิปลงกันเรื่อยๆนะ ขอบคุณครับ <laughs>